ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะในเรื่องของการงานการเงินความรักโดยใช้ไพ่เทพฮินดูเป็นการขยายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของปักนี้นะฮะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละเรามาดูกันนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีเมษก็คือดาวพระศุกร์ในวันที่สิบเก้า นะครับมกราคมเนี่ยท่านก็จะย้ายมาอยู่ในราศีธนูเขาเรียกว่ากระดุมเอ่อกระดุมพระไปอยู่ในเรือนสุภาก็มีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของการเงินตามความรู้ความสามารถสิ่งที่เราถนัดยิ่งมีความรู้เยอะยิ่งมีความชำนาญเยอะก็นำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตราแล้วดูซิว่าไพ่เนี่ยอยากจะขยายให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับยังไงบ้างให้ดีแบบสุดๆไปเลยนะ เรามาดูซิ โอเคนะครับได้ไพ่มัสยานะครับนะคือไพ่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่หมดเคราะห์นะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่ปลอดภาระนะนั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองเนี่ยนะครับแบบเอ่อเขาเรียกว่าแบบสบายๆ นะแบบที่ว่าไม่ต้องมีภาระอะไรยังไงนะฮะมันเหมือนกับ เคราะห์กรรมเกี่ยวเรื่องของการเงินเนี่ยหมดไปแล้วนะครับมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมานะไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราเคยทำและมันมันติดติดขัดขัดมาตลอดเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินเนี่ยจะเป็นในทิศทางที่ดีนะครับว่าการเงินของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จได้แล้วก็ราบรื่นด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าคุณมีศักยภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงก็พัฒนากันให้เต็มที่ไปเลยนะการเงินการทองคุณก็จะประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวเรื่องของคู่ครองความรักกันบ้างนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ไปสถิตอยู่นะครับในภพสุภาก็แปลว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะเจอเทพบุตรเจอเทพธิดาเจอคนที่รักแรกพบรักแรกปิ๊งนะมีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของความรักเป็นอย่างดีคนที่เป็นโสดนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วก็ทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันได้อย่างดีเยี่ยมนะก็คุยภาษาเดียวกันละก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมอะไรยังไงบ้างนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับ ได้ไพ่ทุรคาการีนะครับนะหนึ่งเลยนะครับไพ่นี้คุณจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของ ความรักอย่างดีเยี่ยมเนี่ยคือคุณจะต้องลดอัตราตัวตน ของเรานะการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันหักหันน้ำใจกันเนี่ยอันนี้ต้องต้องเลิกนะต้องหยุดเลยนะไพ่นี้เนี่ย หน้าตาก็ชำเลืองแบบมองไม่เต็มตานะก็เหมือนออกแกมแกมจะดูถูกกันด้วยแหละนะและมือเนี่ยก็ถืออาวุธครบเลยนั่นหมายถึงยังถือโกรธอยู่นะการที่ตัวของพวกเราเองเนี่ยจะมีความรักที่สดใสร่าเริงนะเป็นความรักที่ดีเนี่ยคุณจะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของความเข้าอกเข้าใจกัน นะไม่เอาเปรียบความรู้สึกกันในลักษณะต่างๆมันถึงจะเป็นความรักที่สมบูรณ์นะผมมองว่าอย่างนี้นะก็ต้องบอกว่า ถ้าเราอยากจะได้ความรักที่ดีเนี่ยเราจะต้องต้องเข้าอกเข้าใจกันนะครับและอะไรที่ข่มเหง จิตใจข่มเหงความรู้สึกเนี่ยนะก็ถ้าลดได้ก็ลดถ้ายังลดไม่ได้ก็ค่อยๆปรับไปให้เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะและความรักของคุณเองเนี่ยก็จะเป็นความรักที่สมบูรณ์และก็มีความสุขนะฮะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับ คือดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า อันนี้ดีอยู่แล้วนะเขาเรียกว่า perfect ละดีอยู่แล้วเพราะว่ากรรมะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยก็คือในเรื่องของการงานอะไรต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จแก้ไขปัญหาได้ลุล่วงนะงานอะไรก็แล้วแต่สามารถสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสามสิบปีกลับมาครั้งหนึ่งเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ย เรื่องของการงานถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเติมแต่งลักษณะยังไงบ้าง เอาละเรามาดูกัน ปึ๊บโอเคได้ไพ่จักรนาถนะไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกเขาเรียกประสานประโยชน์กันในลักษณะต่างๆตามๆกันไปมีอะไรก็ช่วยกันทำกันไปอย่าไปขัดอย่าไปขืนนะครับคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่า เอ่อเฮไหนเฮนั่นนะครับดีไหนดีด้วยนะประมาณนี้สมมุติว่าเราไปทำงานในลักษณะไหนก็แล้วแต่เนี่ยตัวตนอัตตาของเรามีลักษณะยังไงก็แล้วแต่นะเราอาจจะมีอีโก้เราอาจจะมีนิสัยของเราที่เข้าคนอื่นลำบากเนี่ยพอได้ไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกว่าคุณก็จะต้องตามคนหมู่มากอะนะสมมุติว่าเออเขาโหวตเสียงกันในที่ประชุมเขาโหวตเสียงกันในที่ทำงานในลักษณะต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องยอมปรับนะครับเพื่อให้เข้ากับสังคม ปรับให้เข้ากับที่ทำงาน ถึงแม้ว่าเรามีความรู้สึกในใจว่าเอ้ยสิ่งที่คนหมู่มากเขาคิดเนี่ยมันมันไม่ถูกต้อง หรือว่ามันแบบว่ามันมันไม่ผ่านอ่ะเราดูแล้วไม่ผ่านอ่ะแต่ในเมื่อเขาซาวเสียงกันแล้วเขาอะไรกันแล้วเนี่ยนะครับคือเราก็ต้องยอมรับเราก็ต้องเคารพนะคือไพ่เนี้ยก็เป็นบอกว่าเราจะต้องตามตามกันไปอ่ะนะเราจะต้องตามตามกันไปแล้วก็อย่าไปแตกแยกนะครับเขาลงมิติกันแล้วเราก็ต้องเคารพนะครับของเรื่องของคนหมู่มากประมาณนี้นะการงานคุณถึงจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักใบหนึ่งนะเป็นเรื่องของสุขภาพนะฮะ สุขภาพเนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะลักษณะประมาณนี้จุดที่หนึ่งนะครับนั่นแล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะครับดาวเจ้าเรือนอริก็วิ่งเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วยต้องบอกว่าเอ่อที่มันเกิดเหตุร้ายแรงนะในทั่วโลกเกี่ยวเรื่องของอุทกภัย นะครับภูเขาไฟถล่มนะทะเลพิโรธก็มาจากดาวลักษณะประมาณนี้เหมือนกันนะนะครับก็คือหนึ่งดาวเจ้าเรือนอริวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของ สุภะก็แปลว่าความสุขของมวลรวม นะดาวเจ้าเรือนมรณะก็วิ่งเข้ามานะก็เท่ากับว่าตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังถ้าเปรียบเหมือนเรานะตัวเราก็หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้หรือผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างาน มีปัญหานะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะป้องกันลักษณะยังไงให้เบาบางที่สุดนะครับอ่ะเกี่ยวเรื่องสุขภาพนะได้ไพ่วามนานะเขาเรียกมันไพ่อย่าประมาทละกันนะครับเกี่ยวเรื่องของสุขภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกคุณว่าคุณไม่สบายหรืออะไรเนี่ยคุณต้องตรวจทันทีนะอย่าผัดวันประกันพรุ่งถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราจะเป็นไข้เราก็ไปหาหาหมอหาอะไรเลยนะอย่าอย่าประมาทกับวิถีชีวิตอย่าประมาทกับการดำเนินไปของชีวิตนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ย อยู่ดีมีสุขอะไรประมาณนี้ก็เป็นไพ่ก็เตือนในลักษณะว่าเวลารู้สึกว่ามันผิดปกติในร่างกายนะครับก็ไปหาหมอตรวจซะนะครับประมาณนี้เอาละนะครับนะอันนี้ก็เป็นลายปักในช่วงของวันที่สิบห้าไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยผมเกตุเก้าฮินดูทอรัสสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ